อาทิตย์วันหยุดสุดสนุกครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ มาตามลุ้นกันต่อกับ Marvel Future Revolution นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ Titan วัน เข้าไปเลย นะพอเข้าเกมต่อมานะครับก็จะมาเจอตอนนี้ หลังจากที่เรา ทดลองเล่นหลังไมค์สักระยะนึงฮะเราก็พอจะทราบได้ว่า จากการเล่นในรอบรอบแรกของ อี พี ที่แล้วนะครับเป็น เป็นเหมือนเป็นฉาก Opening นะครับก็จะมีฉากต่อสู้มี ฮีโร่ออกมา ห้าหก ตัวละครนะครับ นะฮะให้เราควบคุมการต่อสู้สลับกับฉาก cutscene นะครับของเกมนะครับ แล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งก็จะผ่าน ผ่านฉากไอ้ cutscene ตอนแรกตอนแรกไปนะครับด่านด่าน demo นะครับก็เข้ามาสู่ด่านจริงนะครับ เข้ามาสู่ด่านจริง Chapter วัน ให้เราเลือกฮีโร่หนึ่งหนึ่งตัวละครจากในฮีโร่หลายๆหลายๆตัวละครที่โผล่มานะครับนี้เราเลือกแล้วเราเลือกเราเลือกกัปตัน mavel นะเราเลือกกัปตัน mavel มานะครับ นี่นะครับ นี่เราเลือกกัปตัน mavel มาแล้วก็ ตอนนี้เราลุยไปจนกระทั่งกัปตัน mavel เนี่ยได้เลเวลห้าแล้วนะครับ กัปตัน mavel อยู่เลเวลห้าแล้วก็ ลุยไปตามภารกิจนะลุยไปตามภารกิจ นะครับของกัปตัน mavel เราไปต่อกันนะครับเริ่มเกมเลย นี่นะครับกัปตัน mavel ก็จะบินได้เหมือนในหนังเลยครับโหเกมนี้สุดยอดมากครับ mavel ทำได้ อืมสมคำล่ำลือจริงๆเลยตัวละคร โตเต็มจอฮะเต็มตาเลยนะครับอ๋อไม่ไม่ใช่ตัวละครกระจิ๋วหลิวเหมือนเกมอื่นๆอีกหลายๆเกม เดี๋ยวลดลดเสียง background ลงหน่อยครับ เอาละครับอันนี้ก็ตัวละครก็ สนทนาเราสามารถที่แตะข้ามไปได้นะครับแตะข้ามบทสนทนาไปได้ นะครับ ไปดูที่ เลือกชื่อ squad ก็สามารถเลือกเลือกระบบได้นะฮะน่าจะมีการเอาคงไว้เหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมเราเลือกตัวละคร mavel อยู่นะครับตัวละคร mavel เรา ตอนนี้ ได้ ผ่านมิติไปเจอกับตัวละครเดิมนะครับที่ฐาน ในฐานปฏิบัติการ เอ ไอ เอ็ม นะครับยืนยัน นะ ตัวเราเราเลือกตัวละคร mavel เนี่ย เราต้องพาตัวละคร mavel ไปทำภารกิจต่างๆ อ๋อนี่ของขวัญจาก Rocket Raccoon ให้อะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นเรื่องยังไม่ได้เข้าสู่ในเรื่องของเกมนะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยที่เขาไกลมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เหมือนกับเป็น เป็นจุดชี้เป้านะครับ เวลาเราไม่รู้ว่าตัวละครเราจะไปตรงไหนเนี่ย ให้เราแตะตรงนี้เพื่อชี้เป้านะครับ เพื่อชี้เป้าว่าตัวละครเป้าหมายอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับอ่าเราแตะไปเลย
Welcome to Omega Flight H Q.
นะ นะครับ ตรงนี้เป็นอัตโนมัติอยู่นะครับมันจะเป็นอัตโนมัติอยู่ เราสามารถที่จะกดข้ามได้ครับ ข้ามการสนทนาไปนะครับ แล้วก็แตะที่ กรอบชี้เป้าเหมือนก็จะเป็นคล้ายๆเป็น quest นะฮะ ตัวละคร Marvel นี่บินได้นะครับ บินได้ นะครับ ก็เราก็จะควบคุมตัวละครสลับกับฉาก cutscene ไปเป็นระยะระยะ ให้ให้ความสนุกสนานมากเลยครับ ให้ความสนุกมากเหมือนเหมือนกับว่า เราได้ชมภาพยนตร์แล้วก็ มีบางบางช่วงที่เราเข้าไปควบคุมเข้าไปแสดงเองนะฮะ นะครับ จากฉากเปิดเรื่องที่มีดาวดาวเคราะห์สองดวงกำลังจะชนกันนะฮะ ก็ที่ฐานปฏิบัติการ เอ ไอ เอ็ม ก็ต้องทำการ เนี่ยฮะ ทำยังไงก็ได้ที่จะ
Way we can stop the process
ลดการปะทะ ของดาวเคราะห์นะฮะแต่นี้ดาวเคราะห์ทั้งหมดจะถูกดึงมารวมกัน รวมทั้งกระทั่งดาวโลกเราด้วย เนี่ยภารกิจของฮีโร่ทั้งหลายก็คือจะต้องไปจัดการ แก้ปัญหาที่ดาวเคราะห์ถูกดึงดูดเข้ามาชนกัน น่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น ก็ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ต้องอ่าน นะ อ่านข้อความสนทนาไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เกมเดินเรื่องช้านิดนึง แต่ว่าก็จะทำให้รู้เรื่องราวของเกมว่าดำเนินไปยังไง ได้อรรถรสนะครับ ได้อรรถรสของเกมนะครับ นะ New World Order เอาละ มาอยู่ที่โลกใหม่บทที่สองแล้วนะ ครับ
New Stark City.
ตอนนี้ แอดมาสู่บทที่สองแล้วนะครับ
My ultimate creation.
อันทรอน
Sure, I had a little help.
อ่า โทนี่นี่มัน หลอกกว่าในหนังอะเนี่
But if it's got my name on it, that means it's my responsibility.
ย เหมือนจะ หนุ่มเหมือนจะเป็นโทนี่ตอนหนุ่มอะเนี่ย โอ้โหหุ่นยนต์ของอันทรอนเยอะมากเลย
Still, even I can't save the world alone. That's where Hank comes in.
ก็ ถ้าเพื่อ save เวลาเราก็จะต้องแตะข้ามไปนะครับ แตะข้ามไป
And Fury.
ข้ามบทสนทนาไป โอ้โห
What we've made
ฝูงบินอันทรอน อ๋อ ให้อันทรอนไปจัดการ
is just about as
ดาวเคราะห์อย่างนั้นไหม ไปแยกดาวเคราะห์ออกจากกันนั่นเหรอ มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ไปครับ ฝูงอันทรอนไปแล้วนะครับ โอ้เท่มากเลยเหมือนเหมือนดูหนังแอนิเมชันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ตัวละครใหญ่เต็มตาเต็มจอโอ้โหชอบมากเลยนะครับ แบบนี้เกมมันต้องแบบนี้ครับนี่คือเกมในอนาคต นะฮะไม่ใช่ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวโอ้โหต้องมาตีตาดู นี่ นี่เลยบทสนทนาฟังเพลินฟังเพลินนะครับอ่ะ
So, I'm guessing Hank already explained our world situation to you in detail.
ฟังเพลินฟัง เพลิน สตาร์คคุยกับกัปตัน mavel นะครับ อ่ะข้ามไป กัปตัน mavel เป็นตัวเดินเรื่องของเรานะครับที่แอดเลือกแต่ท่านผู้ชมกับเพื่อนถ้าเกิดเลือกตัวละครตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่กัปตัน mavel เนื้อเรื่องอาจจะไม่เหมือนนี่นะครับอาจจะต่างกันไปนะครับอ่าเราข้ามไปกัปตัน mavel บินไปนะครับ บินไปสังเกตว่าจะมี คล้ายๆลูกศรนะสีฟ้านะฮะนั่นนะครับเป็น guideline ว่าการเดินทางอ่ะตัวละครเราต้องเดินทางไปทางไหน Stark City อ่า แต่จริงกัปตัน mavel ก็บินได้นะต้อง ต้องขึ้นยานไปทำไม save พลังงาน เอาละครับ ถึงตรงนี้แล้วตอนนี้บรรดาฮีโร่เข้าไปที่ไหน แตะไกด์เลยนี่ฮะพอไกด์ปั๊บเนี่ยมันมันจะขึ้นเป็นเป็นเงาแสงวาบนะฮะนี่ครับ
Time for you to say hello to your new best friend.
อ่า ข้ามข้ามบทสนทนา อ่าตอนนี้ กัปตัน mavel ก็ต้องไปสนทนากับฮีโร่ต่างๆนะครับเราพยายามข้ามบทสนทนาไปเพื่อ save เวลานะครับถ้ายังไม่รู้ว่าฮีโร่เราจะไปไหนก็แตะตรงนี้นะครับนี่แตะตรงนี้เลยแตะแล้วมันจะมีแสงวาบ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ให้เลือกอะไรเอ่ย เลือกอันซ้ายสุดแล้วกัน อ่าเลือกอันซ้ายสุดแล้ว กัปตันบินไปไหนเอ่ย Android ที่กำลังตื่นขึ้นเอาแล้วครับ เริ่มเกม Android ที่กำลังตื่นขึ้นที่ อันไหนเนี่ย New Stark City เนื้อเรื่องในบทที่สองจะจะเปิดตรงนี้หรือเปล่าครับเปิดที่ Stark City นะฮะจะวิ่งไปจะมีจุดสีฟ้านำทางให้ นะกัปตัน mavel เปลี่ยนชุด อ๋อ อันตอนเพียบตอนนี้ต้องสู้กับอันตอนแล้วนะครับเอาละครับ นะเกมนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องเมื่อยนิ้วหน่อยนะครับนิ้ว นิ้วนิ้วหัวแม่มือทั้งซ้ายทั้งขวา อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนิกฟิวรี่นะฮะนิกฟิวรี่ก็ คล้ายแต่ไม่เหมือนในหนังสักเท่าไหร่นะฮะ
Entering in the code now.
เอาละครับ ตอนนี้ นิ้วนิ้วโป้งหัวแม่มือซ้ายขวาต้องทำงานหนักนะครับ และกัปตัน mavel ต้องลุยกับ พวกอันทรอนทั้งหลาย กับบรรดาผู้สมรู้ร่วมคิดกับอันทรอน จัดการได้แล้วเหรอ โอ้โห อันตรอนมาเพียบ บิฟิลี่ว่าไงข้ามบทสนทนาไปก่อนครับ เอาละครับ กัปตัน mavel ต้องลุย เพราะว่าเราเลือกเธอ นะต้องพาเธอไปลุยแล้วก็ยิ่งลุยมากเท่าไหร่เนี่ยกัปตัน mavel ก็จะ up level ตอนนี้เป็นเลเวลห้าใช่ไหมฮะ ก็จะ up level ไปเรื่อยไปเลเวลหกแล้วครับกัปตัน mavel ไปเลเวลหกอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับโอ้ยตอนนี้นิ้วไม่ว่างที่จะชี้ นะที่จะลากตัวชี้นะครับ โอ้ ที่ซ้ายล่างก็คือ อ่าจุดควบคุมการ การทิศทางการเดินของกัปตัน mavel อ๋อต้องไปทำลาย เจ้าตัวนี้ครับศูนย์ควบคุมที่ลอยอยู่นี่ อ๋อรวมทั้งอันตรอนด้วย กัปตัน mavel ก็ใช้พลังได้เหมือนในหนังเลยนะครับเหมือนในหนังเลย โอ้อันตรอนมาไม่หยุด แล้วก็มือขวานี่นิ้วโป้งก็ต้องไวหน่อยนะครับจิ้มตาม skill ต่างๆของกัปตัน mavel นะครับ ส่วน skill หลักก็คืออันกลางที่ใช้ชก
My powers aren't working.
แล้วก็ skill อีกห้า skill รอบๆเล็กๆเนี่ยก็เป็น อ่า skill ที่ใช้พลังพิเศษ ของกัปตัน mavel เอาแล้ว โอ้โหอันตรอนมาอีกฝูงหนึ่ง ตายตายตายนิ้วโป้งชา เราจะไปไหนอ๋อตรงนี้ ไม่ต้องหาตัวชี้แล้วครับไม่ต้องหาตัวชี้เป้าแล้ว เพราะว่า ฝูงอันตรอนอยู่ข้างหน้า กัปตัน mavel นี่เป็นฮีโร่ที่มีพลังระดับ Celestial Being นะฮะ อะไรเนี่ยเอ่ยห้าสิบแปดวิมันคืออะไร อ๋อกัปตัน mavel เดี้ยงครับ กัปตัน mavel เดี้ยงอ่า กัปตัน mavel เดี้ยงก็ต้องมาเริ่มที่ จุดเริ่มของ อ่า New Stark City นะครับเริ่มที่ New Stark City อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปคุยกับฮีโร่ ก็ข้ามไปนะครับ ก็บริเวณเมนูนะครับ เมนูมันก็จะมีช่วงนี้นะครับ นี่เป็นเมนู เมนูสำคัญที่เราจะต้องไปใช้เปิดดูจดหมาย ซึ่งอาจจะมีรางวัลให้มานะครับ แล้วก็ส่วนกลุ่มขวาล่างนี่ก็ ขวาล่างนี่ก็เป็นโซนที่ใช้ในในการใช้อาวุธนะฮะใช้อาวุธต่อสู้ โซนนี้ก็จะมีแผนที่ นะมีแผนที่แล้วก็มี มีเลเวลมีพลังของ Marvel นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ขออภัยครับ มอไซค์แว้นผ่านหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นการเดินซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง ตรงนี้น่าจะเป็น ปกติตรงนี้น่าจะแชทได้นะฮะแชทพูดคุยกันได้นะครับ นะฮะ ก็อื่นๆก็มีอะไร อันนี้คือประตูออก ประตูออกนี่น่าจะออกจาก เอ่อออกจาก dungeon นะครับ ออกจาก dungeon เนี่ย นะครับ เพกาซัสโปรเจกต์เพกาซัส นี่นะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปใหม่ได้เนี่ยศูนย์วิจัยเนี่ย เนี่ย Top News มีข่าวมาแล้วครับมีข่าวมาแจ้งนี่ครับลักษณะเนื้อเกมก็อย่างนี้เลยนะฮะเล่นสนุกเลยแต่ว่านิ้วคงจะต้องไวสักหน่อยครับไม่ถ้าไม่งั้น ฮีโร่เราจะเดี้ยงนะครับ นะฮะก็เข้าไปคุยกับ ฮีโร่ต่างๆแล้วเราก็จะเดินทางต่อไป แต่ปั๊บเราจะไปไหนไปแล้วนะครับ แต่แล้วก็ไปสแกน ก็จะย้อนเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เรา game over ใช่ไหมครับเราตายตัวละครเราตาย นะฮะเพราะฉะนั้นต้องบังคับใหม่งวดนี้ ต้องสแกนให้ได้นะครับว่าอันตอนตัวไหนเป็นศัตรู นี่ครับก็การเล่นก็ประมาณนี้ครับลุยไปเป็นด่านนะฮะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบทนะครับ เป็นบทบทที่หนึ่งบทที่สองตอนนี้เราอยู่ที่บทที่สองนะครับ อ่าฝูงอันตอนมาแล้วนะครับ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เมื่อกี้เรานิกฟิวรี่มาคุยด้วยแล้ว เมื่อกี้เราพลาดไปใช่ไหมฮะ เนี่ยก็ต้องมาไล่ใหม่อย่างนี้นะครับประมาณนี้ นะฮะ ก็โอเคนะครับเกม Marvel Revolution ก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยในที่สุดแล้ว อ่า Marvel โดน ยิงร่วงนะครับเราก็จะต้อง มันจะมีใช้ ห้าพัน เหรียญนะครับในการคืนชีพ นะเนี่ยสังเกตได้ดูที่มุมซ้ายบนนะครับพลังของอันพลังของอันอ่า กัปตัน Marvel ของเราถอยลงไปเรื่อยๆจะต้องฉากแล้วครับต้องฉากแล้ว ฉากออกจากการต่อสู้ ฉากออกนอกการต่อสู้ไปก่อน อ่าเราจะเพิ่มพลังตรงไหนเอ่ย นี่ครับ เพื่อให้กัปตัน mavel ฟื้นพลัง จนชิ่งออกไปก่อนนะครับ เราเข้าไปที่เมนูต่างๆนะครับเมนูต่างๆนี่ฮะนี่ครับเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนอะไรได้ เนี่ย เปลี่ยนชุดกัปตัน mavel ได้ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เพื่อเพิ่มพลังกัปตัน mavel นะครับ เอาละเปลี่ยนรูปลักษณ์เสร็จปั๊บ เนี่ยครับเข้าไปลุยต่อได้ นะฮะ นี่นี่ เราเลือกได้นะครับเลือกได้ จะเอาเสื้อแบบไหนเราเลือกได้นะครับแบบนี้ก็ได้ อ่า นี่เราเลือกอุปกรณ์ให้กัปตัน mavel นะครับ นี่เลยติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไป หมดอย่างเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยนี่ฮะ เพิ่มไปเลยนี่ โอเคเปลี่ยนรูปลักษณ์เสร็จปั๊บ อ่าเข้าไปลุยต่อได้ ใช่ไหมครับ นี่ข้อมูลฮีโร่พลังยังไม่ขึ้นนะครับรอให้พลังขึ้นสักแป๊บหนึ่ง พลังขึ้นช้าหน่อยนะครับ ก็ออกจากด่านการต่อสู้ก่อนได้นะครับออกจากการต่อสู้ก็คือที่ ที่นี่เลยนะครับ ออกจากการต่อสู้ก็ไปที่ประตูตรงนี้นะครับประตูตรงนี้สามารถออกจากการต่อสู้ได้ นี่ฮะ ออกจากการต่อสู้ไปก่อนแล้วก็ไปพัฒนา ตัวละครของเราคือกัปตัน mavel ของเราให้ ให้มี อะไรพลังเพิ่มขึ้นนะครับพลังเพิ่มขึ้นให้แกร่งขึ้น อะไรที่ยังไม่พร้อมก็ไปเติมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่เลย นี่นะฮะก็กลับมาที่ New Star City นะครับแต่นี้ก็เข้าเมนูจะจัดการ ปรับตัวละครให้เรียบร้อยพลังเต็มแล้วนะครับพลังเต็มแล้วนะครับเห็นไหมฮะพลังเต็มแล้วก็สามารถลุยต่อได้นี่ฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นี่นะครับประมาณนี้เลยสนุกเลยนะครับเนี่ย ก็หวังว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆคงจะได้แนวนะครับคงจะตัดสินใจถูกแล้วว่า ตัวเราไอเกม Marvel Future Revolution เนี่ย
Ran a full diagnostic on it earlier and
ชอบไหม สมควรที่จะติดตั้งหรือไม่น่าน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะครับ ก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยกับเนื้อเรื่องจริงๆนะครับกับการ
registered on the city's main
ผ่านด่านของตัวละครแต่ละตัวนะครับเลือกตัวละครแต่เลือกตัวละครไหนอะ ลักษณะเนื้อเรื่องก็จะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนกันนะครับ เดินไปที่แท่นสีม่วงไอจุดแสงสีม่วงปั๊บ นะแต่ว่าชวนจะไปตรงไหนอ๋อไปตรงโน้น นะแต่ปั๊บ อ่าจะ อ๋อให้มาที่แสงสีม่วงครับ อ๋อเข้าไปสแกนอันตอนแล้วก็เข้าไปต่อสู้อีกรอบหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก็หวังว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆคงสนุกกับวันหยุดนะครับผม ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการเล่นเกมในวันหยุดครับแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
Hey, get to the shutdown code.
Yes, sir. My power, my powers aren't working. Something's wrong.
Prepare for combat.